Honda CR-V 2.4el เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2007 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 219,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถ SUV ที่น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยได้ขับ 4 อีกต่างหากค่ะ คุ้มค่ามาก ๆ เลย ภายในนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล กุญแจรีโมท เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ฟรีดาวน์เลยนะคะคันนี้ส่งเดือนละ 6,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังก็กว้างนะคะขนของได้เยอะนะคะ มีที่วางสัมภาระ2ชั้นเลยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แต่งลำโพงมาพร้อมเลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพดีจริง ๆ ค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ เครื่องยนต์ 2.4 VTEC เบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า SIAMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ